ทุกท่านเราอยู่ที่รถไฟรถไฟออกแล้วจ้านี่ ปังปุริเย่ตรงสถานีรถไฟนะฮะทุกคนอร่อยมากอยากให้ชมวิวตลอดทางนะฮะทุกคน สวยมากออกจากหาดใหญ่แล้วจ้า
แต่นั้นพวง 10 บาทเนี่ย
ถ่ายรูปหน่อยพวงเท่าไหร่นั้น
พวง10 บาท นี่แนวดำ3 พวง50เอา3 พวง50เฮ้ยเดี๋ยวพวง
ทุกคนกินกับข้าวเหนียวเนี่ยอร่อยมากข้าวเหนียวข้าวต้มใบกะเพรา กินกับชาปังปุริเย่อร่อยมากทุกคนอร่อยจังปังปุริเย่สมชื่อเลยอร่อยเข้ากันมากเลยกับชาไทยของปังปุริเย่อุ้ยนกสวยเมื่อกี้นกสีทองอ่ะทุกคน สีรุ้งทองสวยมากเกาะตรงเสาไฟฟ้า อร่อยมากทุกคน ทุกคนนี่คือสถานีบางแก้วเหรออ๋อบางแก้วทุกคนเดี๋ยวจะเข้าพัทลุงแล้วใช่ไหม บางแก้ว สถานีบางแก้ว
ขอบคุณนะครับ
อ๋อวัดนิโคธารามอันนี้เหรอที่เราเดินเนี่ยเดินไปลานนาโฮมสเตย์จำได้ไหม ลานนาโฮมสเตย์โรงแรมหรูกลางทุ่งนานี่เดินไปทางนี้เราจำได้ อ๋อ เราเดินทางผ่านตรงวัดนิโคธารามตรงนี้เองทุกคน ว้ายเขางมหอยโข่ง อ๋อนี่ไงเขางม เขาอกทะลุทุกคน นี่ฮะเข้าในซอยวัดโคกข่อยได้โควัดนิโคธาราม วัดพัทลุง ต้นมะขามยักษ์ทุกคน พัทลุง นะครับ เนี่ยครับทุกคนออกไปก็จะเจอร้านเต้าคั่วอร่อยมาก เต้าคั่วเป็นอาหารที่ดังมากอร่อยมากนะครับแต่ถ้าเกิดเราเดินไปหาโรงแรมนะจะเจอโรงแรม The Maze นะฮะทุกคน The Maze Hotel นะฮะใกล้ๆเลย นะฮะนี่คือจอดรับผู้โดยสารนะครับเดี๋ยวจะมุ่งหน้าไปนครศรีธรรมราชครับทุกคน